กินขอนแก่น
โอเค โอ้ยเจ้า เบิ่งเขาเห็นแต่ความเหมียวเห็นแต่หัว พอยบอกปุ๊บที่นี่มันก็บ่ลุก
คิดถึงจังเลย สวัสดีค่ะ น้ำหนึ่ง
จ้า
คำผุน
โอ้ยเจ็บอยู่ไสล่ะ นี่เจ็บที่คาหินนี่ ว่าแม่เจ้าบ่ว่างบ่
เออ มีวุฒิบ่ว่าง
ดูชีวิตออกไปตรงผมแล้วคุณพี่ก็อะไรของมันอยู่
อ่า ไปตลาดข้าวไป
ผมก็ สวย
อืม
ก็ทำไม่สวยเอ้า
เอาคุยกับแม่หนูจะเอามือปัดออกทำไม
เราลูกพูดกับ
ของรักอะไรก็ไปหมดเลย
โอเคป้าเหมียวขับรถป้าเหมียวขับรถ จ้า
ขับรถ
ป้า
พี่พลอยไม่ได้ไปค่ะ
ก็ขับมา
พลอยอยู่ไกล
คนไหนพูดเสียง
พลอย
ปอยแม่เรียก
พลอย
แม่เรียก
พลอย
ปอยแม่เรียก
พลอยจ๋า
โอ้โหจ๋า อะไรอ่ะ จ๋า ไหนแล้วลูก
ไปเล่นกับตัวไหน
แล้วเรียกการ์ตูนไหนอ่ะแม่
ไหนอ่ะ
ตัวไหนอ่ะ
คนไปเล่นโทรศัพท์ก่อนสิ
เออนั่นล่ะหัวดีอะ เปิดเองแล้วก็ไอ้ทำท่าถามเขา
ตัวไหนอ่ะ
อืม
เออหนูจะเลือกไหน
อืม อย่างเขาดาอย่างเขาดา
ถามพี่ล่าสิ ไอ้โทรศัพท์ไปหรอ นั่น นั่น เออ โอ้ย ขึ้นรถไปเมื่อนี้เพราะว่ามุกเก้ามุกสิบ ว้าวยากจังทีต้องอะไรคุณครูปราบมาแล้ว
ไปโรงเรียนได้แล้วแหละ
น่าจะไปได้แล้วเดี๋ยวนี้
ล่าสุด
ยายพูดไม่ฟังแล้วจะออกจากยายแล้วจะไปหาคุณครูแล้วนี่
ไม่ฟังเลยอ่ะ
ไม่ไลฟ์ให้ดูแล้ว
พลอย พูดไม่ฟังเลยอ่ะ
หลายๆเรียงมาใส่กันบัดสรุปได้เนาะ
แม่เพชรดื้อปกติ
เออ ไม่ เออแปะอย่าไปโตตรง
ใครเนี่ย
คนเสน่ห์อีสานเป็นสาวในบ้านเรียบร้อย
อะไรกัน อีกว่า
พลอย พลอย โอ้ยดังไปใส่นอ
เสียงดังสิเบื่อ
เออพลอยจะนอน โอ้ยดังไปใส่นอ มันยิ้ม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  พลอย <laughs> คือยิ้ม เอาก็ยิ้มฝันติ
เป็นว่านอน
อันบอห้าลังมือตื่นขึ้นมาเนี่ยพี่แทนพลอยฝันจังสี่ก็เว้าเป็นแหมฝันคืออีหยังก่อน
คอยฝันอ่ะคนมาเอาอะไรแอนหัวอีกแล้วแอน แอนมั้งเหรอ
อืม ตาแป๋วมาก ไม่ฝันน่ะ
ฉัน
โอ้ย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 
ออกเป็นลึกลับลึกลับ เอายิ้มยิ้ม ฮะเอา เอายิ้มยิ้มยิ้ม
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ที่เข้ามา
อยากกินอ่ะสองวันนี้ตื่นมาก็คืออยากกินอะไร หอมละ
ชอบชอบ
ดมคักหลาย
ชอบชอบกิน
ตรงข้างไหน
อืม ดมคักหลาย แม่อันข้างหลังตรงนี้คือจุดอะไรทำไมเจ็บ เนี่ย
เอาไหนดูดิ
ไม่หมายถึงว่ามันคือจุดอะไรแบบเวลานวดอ่ะ เนี่ย
อ๋อ มันก็เป็นคล้ายๆกามอ่ะแต่ว่ามันนั่งเป็นใกล้ๆทัดดอกไม้อ่ะแถวนี้ถ้าเขาตีกันตายเขาตีแถวนี้แหละ
ห่วย
เลยหูถูกมานี่ทัดดอกไม้มาหาใกล้ๆกัน
วันนี้เจอกันที่สุพรรณได้เลย เอ็นดู
แค่หนวดดิ
เอ็นดูเอ็นดูคนนี้ไหมล่ะ คนนี้เอ็นดูไหมล่ะ แก้มน้องแก้มน้องไหนอ่ะน้องแตนเหรอ แก้มน้องแตน
น้องแต่นี่หนาทนทานได้นะทุกเดดทุก อะไรมาหมดแล้ว
คืนนี้จะนอนกี่ทุ่มเจ๊พลอย
โอ้เมื่อคืนนี้จะบอกให้นะเมื่อคืนนี้ หลับ 3-4 ทุ่มคืน
คุณอานนท์
นอน เมื่อคืนนี่นอนลานเนี่ยแบกถึงบ่ไหวหลับอีลาน
พี่แอนก็ แก้มน้องแตน
คนเหรอเนี่ย โอ้ยก็ไม่รู้เนาะว่าหนูอยู่นี่เนาะหนู โอ้ยถ้าหนูเป็นยายพี่อูค่ะ
อืม
ทำไมพูดให้ยายอ่ะเนี่ยไม่ต่อเลยพูดใหม่สิคะ พูดใหม่สิคะ พูดใหม่สิคะคุณหนู
พูดกับยายดี
คุณหนู
ยายไม่รักแล้วนะ ไม่รักยายแตนเลย
เออ ค่อยคิดตลกดีบ่พุ่งหมดคลิปมาให้คักหลาย
เออบอมันบอต้องลงดอก ข่อย
แม่นข้อยก็เลยบ่ลงล่ะข้อยบ่ลงให้คลิปนั่นมันแหละ ไอ้ข้อยเปิดไว้แต่เบิ่งผู้เดียวว่าเลียใจมันเลียใจว่า แม่ อันแม่บ่รักพลอยแล้วบัดนี้กลับมาหาข่อยพลอยบ่รักยายแตนแล้ว
มันมีลอดช่องอะไรใช่ไหมใช้เลือกท็อปปิ้งใช่ไหม
<laughs> คือบ่ได้ เลยไห้เลยงอกเลย
หลายอย่างเลยค่ะ
บ่รักยายแตน แล้ว
ไม่แล้ว มันเป็นลอดช่องอะไรวะ
โอ้ย
ว่างก็อยาก
ดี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 
อยากกินแต่ลอดช่องเฉยๆ
โอ้ยหิวข้าวกินอ่างให้
อืมพี่อุ๋ยให้แล้วกินมาเจมมี่
อืม
อืมแกงสวาม เมื่อวานแกงเทโพ
โอ้
ผัดซี่โครง กระดูกหมู
เออ แซ่บจัง
พี่จะทำกับข้าวไปให้ทุกวัน
ลอดช่องเป็นเป
เรียกว่าสบายเกินไปแล้วพี่พิมพ์ไม่ได้ทำอะไรเลย
ปกติตื่นมาต้องได้ยินเสียง
อืมอีพิมพ์
ไม่สบายไม่ธรรมดานะอ้วนด้วยนะพิมพ์
เอา
กินเยอะๆไม่ได้นะพิมพ์นะ
แม่พี่ลาบอกว่าจะพาหนูลดน้ำหนักแต่ตื่นมาพี่ลาเทน้ำโค้กใส่แก้วแล้ว
ถึง
ข่อยบอกแห้งปานนี้ก็บ่ตื่น
อืม
ลูกเถาะ ยายหิวข้าว
เหม็นปากยายแตนน่ะ เขาถามว่า แปรงฟันหรือยังเดี๋ยวพลอยอ้าปาก อายห่าแอลเบิง
ปากเป็นหอยหอมหอมเนาะ หอมหอม
ใหญ่ขึ้นมามันก็นั่น
ฮะ ยายขึ้นมามันแขวแมงแล้ว
แต่ฟันเขาดีมากๆเลยค่ะฟันแข็งแรง คือ ยายต้องแปรงฟันตลอดกินกินกินทุกอย่างกินขนมกินช็อกโกแลตกินบ่อยแต่ว่า กินแล้วต้องแปรงก่อนนอน
มื้อวานนี่ข่อยอาบน้ำจ้าจ้า
จะทำไอติมหมูเชื่อม
อะไรนะ
ไอตีหมูทิ่มมานะ ทิ่มยังไงอ่ะ อ๋อ
อ๋อทิ่มลงข้างล่าง
เขาทิ่ม อ๋อ วันนี้เล่นโทรศัพท์เราก็ไม่ค่อยจะไปหันไปนี่นิดเดียวนี่
อืม
เออก็เปิดนี้ลูกเปิดนี้เปิดนี้ถ้าเขาทิ้งของหนูทิ้งของหนูทิ้งโอ้เปิดไป
อันเห็นอัน เล่นโทรศัพท์เราเห็นนั่นไก่ KFC หยังสิกัน หนูอยากกินแบบนี้อ่ะ สิแหม แต่ยังว่ามื้อนั้นน่ะ
ดองจี
ตื่นขึ้นมาหนูไปหาอยู่ห้องอะล่ะเพราะว่านางกำลังตื่นใหม่ๆพลอยเด้ แม่หนูอยากกิน
มา
ชานมไข่มุกพะนะ จั่งใดจะรู้จักชานมไข่มุก มาแต่ไสอีกบัดนี้ก็เลยเปิดแก๊ปอันไหน
เออเอามาเป็นเกาะ
อันนี้ค่ะแบบนี้ค่ะซั่นก็เลยได้สั่งมาให้กิน
แล้วช่อง
ช่อง
เออ
เป็นเกาะเกาะบอลช่อง อะไรก็ช่องไทยแล้วช่อง
เป็นเพราะยุคใหม่แล้วเด็กยุคไหนวะเนี่ย
ไม่
อ๋อช่องแข็ง
เออมันนอกมันนอกมันนา
เอากะ
กินจิ้มแจ่วปลาร้าเขาได้กินเป็นบ่คือปลาร้าไหม
อังกะทิ
เออ
มันยัง
โอ้ย
ยังไม่ได้ลองให้กินอยู่อ่ะแม่
กูไม่รู้ว่าดองยังไง แต่มันก็ต้องเอา
ไม่ใช่เท้าแกงกันเสร็จใส่ปลากระป๋องให้มันกินน้ำแม่ได้ไหมเผ็ดเผ็ด
กะทิปะ เนี่ยแหละกะทิ
อืม
แม่ เผ็ดแหมเก่งง่าย
เพชรเก่งไหมเพชรดื้อไหม
เป็น กะทิบ้าง
โอ้ย อันแซ่บอีหลีเด้อพะนะ
อืม
แซ่บอีหลีเด้อเหมือนมาม่าเลยพะนะ
เชฟนะ กู
ว่าเห็นมันกินอ่ำดอกไม้จูบสิ
เออ
บาดนี้พอกินดอกไม้จูบแล้วอ่ะมีแตงก็ลงคลิป มันก็เลยมีสาธารณสุขอันระดับโลก เขามาคอมเมนต์
<laughs> ปีเอาไว้อย่างก็
พระอรหันต์
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าพระแมน
พระพุทธเจ้าออนไลน์
โอ้
พระพุทธเจ้าออนไลน์
บ่ค่อยก็กินไปไหน
พระพุทธเจ้าออน หมายถึงว่าคือในโลกนี้ไม่มีอะไรดีเลยนอกจากตัวเองไง
แต่เขาเป็นพระอรหันต์แล้วบรรลุ
เออคือเป็นจะว่าเออจะว่าบรรลุจะว่าได้เป็นพระอรหันต์แล้วอีโอนมาพระพุทธเจ้าออนไลน์พระพุทธเจ้าออนไลน์ก็เลยคอมเมนต์
คุณเกิดมาชาติเดียวคุณกินให้หมดทุกอย่างเลย
เมื่อคืนนี่ ข่อยกับฟ้าวว่างไล่เพราะว่า
คุ้มค่า
สาธารณสุขนี่ล่ะสาธารณสุขแห่งชาตินี่ล่ะทักมาเองล่ะกำลังคอมเมนต์แล้วกำลังคอมเมนต์ว่า อย่าน้องแอนอย่าให้ลูกอีกแล้ว
เออ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว สาธารณสุขระดับโลกเนี่ย